กลุ่มพันธมิตรบางส่วน พยายามที่จะเข้ายึดกองบัญชาการตำรวจนครบาลอีกด้วย ทางเจ้าหน้าที่จึงต้องเข้าควบคุมสถานการณ์ทั้งวัน เหตุการณ์ได้ดำเนินไปจนถึงกลางดึกของคืนวันที่ 7 นั่นเอง รายงานจำนวนผู้บาดเจ็บนั้นพุ่งไปถึงหลักร้อยในวันแรก แล้วเพิ่มจำนวนเป็น 400 กว่าหลังจากนั้น มีบางรายสาหัสถึงขนาดแขนขาดและขาขาด และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้2ราย ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มพันธมิตรและแนวร่วมต่างออกมาขานรับในแนวทางเดียวกันว่า นี่เป็นเพราะเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง และการใช้แก๊สน้ำตาทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสจนแขนขาดและขาขาด และมีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องตั้งข้อสังเกตว่าอนุภาคของแก๊สน้ำตานั้นมีอนุภาครุนแรงถึงขนาดทำให้เสียชีวิต หรือแขนขาดขาขาดได้เช่นไร การใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุม ถือเป็นวิธีการมาตรฐานและใช้กันอยู่ทั่วโลก หากย้อนไปในวันที่ 22 กรกฎาคม 2550 การสลายการชุมนุมของกลุ่มนปก.บริเวณหน้าบ้านสีเสาเทเวศก็ใช้อุปกรณ์เช่นเดียวกัน นั่นคือแก๊สน้ำตากระบองและโล่ แต่ไม่มีผู้ใดเลยที่บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต หรือแขนขาดขาขาด จึงเป็นเรื่องน่าสงสัยอย่างยิ่งว่าทำไมการสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรครั้งนี้ จึงมีผู้บาดเจ็บแขนขาดขาขาดและเสียชีวิตได้ ตำรวจฆ่าประชาชน นี่เป็นคำพูดที่กลุ่มพันธมิตรได้นำมาพูดปลุกระดม และมาพูดสื่อสารกับทางสาธารณะ หลังจากมีการปลุกระดมสร้างภาพว่าพวกเขาได้ถูกเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง และต่อไปนี้เราจะมาดูว่าความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ จากภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้น และการสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเป็นผู้ใช้ความรุนแรง และหากเป็นเช่นนั้นก็คงไม่สามารถที่จะเป็นที่ยอมรับได้ ความต้องการขัดขวางการแถลงนโยบายของรัฐสภาของรัฐบาล และทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังเข้าสลายการปิดล้อม ขณะเดียวกันพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็เข้ามาอาศัยกระแสในเรื่องนี้ ประกาศไม่เข้าร่วมรับฟังการแถลงนโยบายของรัฐบาลทันที และประกาศให้นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีสสบางคนของพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมสังเกตการชุมนุมที่หน้ารัฐสภา และว่าเหมือนนัดกันไว้ เพราะว่าเหล่าผู้ชุมนุมได้พยายามปิดล้อมไม่ให้สสสวและคณะรัฐมนตรีออกมาจากรัฐสภาได้ โดยที่สสพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธไม่เข้าสภาในวันเดียวกัน ถึงแม้รัฐบาลและสสสวบางส่วนจะเดินทางเข้าสู่สภาได้ แต่ทางกลุ่มพันธมิตรได้ทำทุกวิถีทาง เช่นการตัดน้ำตัดไฟฟ้า เพื่อไม่ให้มีการแถลงนโยบายเกิดขึ้น ทำให้รัฐสภาต้องใช้เครื่องปั่นไฟสำรอง การดำเนินการแถลงนโยบายจึงเริ่มขึ้นได้อย่างทุลักทุเล แต่ก็ยังมีการป่วนสภาอีกครั้งโดยนางรสนาโตสิตระกูลสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครได้ลุกขึ้นขอให้ยุติการประชุมจนประธานสภาต้องเชิญออกจากห้องประชุมในขณะเดียวกันกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ชุมนุมอยู่ด้านนอกก็ยังคงปิดทางเข้าออกของรัฐสภาอยู่เช่นเดิม หากมองเหตุผลหลักในการเข้าสลายการชุมนุมก็เพียงเพื่อต้องการให้ผู้ชุมนุมเปิดเส้นทางให้สมาชิกสภาเข้าประชุมเท่านั้น โดยที่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ต้องการขัดขวางการชุมนุมแต่อย่างใด แต่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ได้ให้ความร่วมมือ อีกทั้งยังตั้งท่าก่อความรุนแรงอย่างเดียวเท่านั้นสังเกตได้จากบรรดากาดอาสามีการตระเตรียมตัวเพื่อการปะทะกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ ยิ่ง